สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ ครูธนพร บุญประสิทธิ์นะคะ โรงเรียนวัชนะสงคราม จะมาจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตามแนวทางการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 นะคะ คุณครูได้ให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ โดยส่งทางไลน์ไปให้นักเรียน ให้ได้ทำแบบฝึกหัดไปก่อนนะคะ ในวันนี้เป็นครั้งแรก ในวันที่สอนก็คือวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 นะคะ เราได้ทำไปแล้วนะคะ ก็มีการฝึกอ่านแล้วก็มีใบงานที่ 1 ความหมายของคำนะคะคำศัพท์ ค่ะมาเฉลยกันดีกว่านะคะว่านักเรียนที่ทำไปนั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะก็คือการบอกความหมายของคำนะคะ ฝึกอ่านก่อนนะคะอ่านได้ คะแนนเท่าไหร่นะคะเราก็ได้อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ท่านก็ได้ฟังแล้ว ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ เราก็มา ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกเลยนะคะคำแรกเลยนะคะ คำแรกเลยก็คืออ่านว่าอะไรนะคะเข้มแข็งใช่ไหมคะเข้มแข็งเขียนแบบนี้เลยนะคะ เข้ม แข็งนะคะต่อไปคำว่าคำที่สองศีลธรรมศีลธรรมนะคะศีลตัวนี้สอศาลานะคะ เขียนตัวเขียนก็คือต้องออกเสียง สอเสือนะคะศีลธรรม แล้วก็ ทำไมต้องใช้นอหนู เพราะว่า นอหนูอยู่ในมาตราลอลิงเนี่ยนะคะอยู่ในมาตราแม่กล เราเวลาเขียนเราต้องเขียนแบบนี้ศีลธรรม ธรรมเหมือนกันนะคะทอทงนะคะ ออกเสียงทอทหารนะคะแล้วลอหันเนี่ย เราจะต้อง ออกเสียง สระอันนะคะ ลอหันตัวเนี้ยเขียนทำแบบนี้นะคะอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะศีลธรรมนะคะ ต่อไปคำที่สามอ่านว่าอะไรคะ กะตัญญูนะคะอ่านพร้อมกันค่ะกะตัญญูนักเรียนมาสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำไมยอหญิง นะคะ เขียนคำเขียนทำไมต้องเป็นนอหนูเพราะว่ายอหญิงอยู่ในมาตราแม่อะไรคะแม่กลนะคะ เห็นไหมคะต้องใช้นอหนู ยู ทำไมต้องเป็นยอยักษ์เพราะว่า ยอหญิงออกเสียงยอยักษ์นะคะ ต้องใช้ยอยักษ์สระอูนะคะ กะตัญญูนะคะต่อไปคำที่สี่เสียสละ ตรงเสียงเลยนะคะเสียสละนะคะ ต่อไปคำว่าวัฒนธรรมนะคะข้อ5วัฒนธรรมอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะวัฒนธรรมนะคะ ทำไมทอผู้เฒ่า ถึงกลายเป็นดอเด็กเพราะว่าทอผู้เฒ่าอยู่ในมาตราแม่อะไรลูก อยู่ในมาตราแม่ กดนะคะ เนี่ยต้องใช้ดอเด็กนะคะ ทีนี้ทอผู้เฒ่าเนี่ยออกเสียงด้วยอะไรลูกออกเสียงด้วยคำว่า ออกเสียงทอทหารจึงเขียนด้วยทอทหารนะคะณ ตรงนะคะทำตัวนี้เหมือนกันนะคะก็คือทอธงออกเสียงทอทหารสระอำนะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันค่ะวัฒนธรรมนะคะ ต่อไป คำที่6อ่านว่าอะไรคะ ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์นะคะเขียนถูกต้องตามนี้เหมือนเดิมนะคะคำว่าสัตว์ นะคะตอเต่าสะกด ทำไมต้องใช้ดอเด็กเพราะตอเต่าอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ต่อไปคำที่7เล่าเรียนนะคะเขียนตามตัวเลยนะคะเล่าเรียนต่อไปคำที่8รักษาตามนี้เลยนะคะสบริสีทำไมต้องเป็นสอเสือเพราะว่าออกเสียงสอเสือนะคะ ต่อไปวินัย ตรงตามนี้เลยนะคะ ต่อไปคำว่าอดทนเหมือนกันนะคะอดทนอดทน เขียนตามมาตราเลยตรงตามมาตราแม่กดนะคะแล้วก็ นอหนูอยู่ในมาตราแม่กลนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนก็ทำได้ถูกต้อง ต่อไปเลยนะคะ มาเริ่มใบงานที่1เลยค่ะ ใบงานที่1ความหมายของคำศัพท์นะคะก็คือให้นักเรียนนำคำที่กำหนดเติมลงไปในช่องว่างให้ตรงกับความหมายนะคะนั่นก็คือมีคำว่าเกียจคร้านมีคำว่ามานะ คำว่าซื่อสัตย์คำว่าปฏิบัติคำว่าผู้ใหญ่ แล้วก็วินัย ตั้งใจ อธิบาย ระหว่าง เชื่อฟัง คำเหล่านี้นะคะ เอามาลงตรงนี้นะคะว่าตรงกับความหมายไหม นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คำว่าประพฤติ ซื่อสัตย์นะคะประพฤติตรงและจริงใจไม่คิดทรยศก็หมายความว่านั่นก็คือคำว่าซื่อสัตย์นะคะซื่อสัตย์นะคะต่อไปคำที่สองความหมายนะคะความพยายามความตั้งใจจริง นั่นก็คือหมายความว่าอะไรคะคำก็คือคำว่ามานะนั่นก็คือมีความมานะนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำที่3ทำตามหรือประพฤติตามคำสั่งหรือคำสอน นั่นก็หมายความว่าอะไรคะความหมายก็คือมีคำว่าเชื่อฟังนะคะเชื่อฟัง คุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ที่ท่านสอนเพื่อให้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม ต่อไปขี้เกียจไม่อยากทำงาน ตรงกับคำว่าอะไรคะคำว่าขี้เกียจตรงนี้นะคะขี้เกียจหรือเกียจค้านนะคะเกียจค้าน ตรงนี้เลยนะคะต่อไปคำที่5ดำเนินการไปตามระเบียบแบบแผนกระทำตามนั่นก็คือคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะปฏิบัติตรงนี้เลยนะคะปฏิบัตินะคะปฏิบัติ ดำเนินตามไปตามระเบียบแบบแผนกระทำตามปฏิบัติตามข้อระเบียบอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปคำที่6ระยะเวลาจากระยะหนึ่งถึงอีกระยะหนึ่งนั่นก็คือระหว่างนี้ระหว่างนี้นะคะระหว่าง ก็คือระยะเวลานั่นก็คือเอาคำนี้เลยนะคะระหว่างมาเติมตรงนี้ ต่อไปนะคะ คำที่7ขยายความชี้แจง นั่นก็คือต้องใช้คำว่าอธิบาย อธิบายนะคะอธิบายอย่างที่คุณครูอ้อยกำลังอธิบายให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่นักเรียนได้ทำใบงานนี้แล้วนะคะ ก็มานั่งอธิบายให้ฟังว่า มันถูกต้องไหมจากที่นักเรียนทำมานะคะ ต่อไปคำที่8นะคะ คำที่8คนที่มีอายุมาก ง่ายมากเลยใช่ไหมคะคำนี้นั่นก็คือคำว่าผู้ใหญ่นั่นเองผู้ใหญ่อย่างเช่นครูอ้อยนะคะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่และมีอายุมากแล้วนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่เรามีอายุมากแล้วก็เขาเรียกว่าผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปคำที่9นะคะคำที่9เอาใจจดใจจ่อนั่นก็คือหมายความว่าอะไรคะ ตั้งใจมาเลยตั้งใจ อย่างเช่นนักเรียนตั้งใจดูทีวี นักเรียนตั้งใจทำใบงานที่คุณครูอ้อยให้ทำนะคะตั้งใจดูวิดีโอคลิปที่ครูอ้อยส่งไปให้ดูนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะทำใบงานได้ถูกต้อง นะคะ ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อที่10ระเบียบแบบแผนและข้อปฏิบัติข้อบังคับหรือข้อปฏิบัติวินัยนะคะก็คือหมายความว่าเนี่ย วินัยก็ต้องออกมาตรงนี้เลยสุดท้ายนะคะ วินัยอย่างเช่น นักเรียนมีวินัยก็เป็นคนน่ารักมาโรงเรียนแต่เช้าแต่งตัวเป็นระเบียบตามข้อบังคับของโรงเรียนปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนปฏิบัติตามกฎของลูกเสืออย่างนี้เขาเรียกว่าวินัยนะคะ สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างนะคะนักเรียนได้ทำไปจากที่ได้ตรวจใบงานนี้นักเรียนทำได้ถูกต้องหมดเลยตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ วันที่ 5 พรุ่งนี้จะค่อยส่งใบงานไปให้ แล้วครูอ้อยก็จะมาเฉลยแบบนี้ให้อีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ